พอดีว่าวันนี้มันวันอาทิตย์นะคะ ก็เลยจะ
มาห้าที่แล้ว
มาห้าที่และทานข้าวก่อน
วัน
นะ
หลัง
วันหลัง
อยากยืมเงินสะสมที่สะสมไปนะครับ
เดี๋ยวจะพาอยากได้ใช่ไหม เดี๋ยวให้กู้
ลงทะเบียนกันเนาะแล้วเราก็จะได้เลือกตัวแทนของเราแล้วเราไป เราเสนออะไรเราก็จะได้ผ่านตัวแทนของเรานะคะก็เดี๋ยวเราก็เชิญไปลงทะเบียน
ก่อนได้ฉีดวัคซีนกันแล้ว
ได้
ขอเป็นตัวแทนชั่วคราวได้ไหมไม่เอาพื้นที่
เดี๋ยวออกมานะเดี๋ยวเราไป นี่มีคนลงทะเบียนแล้ว600,000 กว่าคน ทั่วประเทศเนาะ คิดว่าน่าจะประมาณ1 ล้านคน
อันนี้น้องกล้องมาอยู่ น้องป๊อปปี้
หมดแล้ว
มีอะไร
ผู้สมัคร
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงค่ะ
น่ารักไหม ให้นาย ขอเจริญนะ
พอเจอก็คือระยะแบบค่อนข้างจะ
คนนาย การคนนาย สัมภาษณ์สื่อ
ที่สยาม
แพทินัม
แพทินัม
ขอบคุณน้องๆทุกคนนะเหนื่อยนิดนึง ช่วงนี้อาทิตย์เดียว
วันนี้อยากให้ท่านพูดถึงการลงพื้นที่ในวันนี้หน่อยครับว่าทางกระทรวงแรงงานนะครับได้ลงพื้นที่มาทำอะไรครับ
ก็ วันนี้ผมในนามของสำนักงานประกันสังคมนะครับ ได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านพิพัฒน์รัชกิจประการ ให้ลงมาให้กำลังใจน้องๆเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกให้กับ ผู้ประกันตนที่มาลงทะเบียนณโรงแรมฮาร์ดร็อกที่พัทยาแห่งนี้ ประกอบกับท่านให้มาให้กำลังใจแล้วก็ตรวจเยี่ยมศูนย์อำนวยการเลือกตั้งผู้แทนนายจ้างและลูกจ้างประจำจังหวัด ชลบุรี แล้วก็มาสาขาศรีราชา วันนี้ได้มาเจอที่ โรงแรมฮาร์ดร็อกมีผู้ประกันตนลงทะเบียน100 กว่าคนนะครับ ก็ เบื้องต้นขอขอบคุณทางน้องๆพี่ๆผู้บริหารของโรงแรมฮาร์ดร็อกนะครับ ที่กรุณาให้เกียรติแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาอำนวยความสะดวกในวันนี้ จะเชิญชวนพี่น้อง ผู้ประกันตนและก็นายจ้างนะครับได้ ที่เป็นสมาชิกประกันสังคมได้ลงทะเบียนเพื่อใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งผู้แทนของตนเองฝ่ายละ7ท่านซึ่งกำหนดวันเลือกตั้งในวันที่ 24 ธันวาคม แล้วก็ อยากจะเรียนเชิญชวนลงทะเบียนช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับจะหมดเขตวันที่ 10 พฤศจิกายนเพราะฉะนั้นอยากเรียนเชิญชวนทุกท่านได้กรุณาลงทะเบียนเพื่อไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ 24 ธันวาคมครับ